สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆของวง BNK48 และวง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วนะครับที่ผมจะพูดถึงเรื่องราวของภาพยนตร์ Documentary Film One Take ของ BNK48 นะครับก็ตั้งใจว่าจะพูดมาหลายวันแล้วแต่ไม่ว่างนะครับก็ได้ฤกษ์งามยามดีกันสักทีนะครับเป็นไงกันบ้างครับดูภาพยนตร์ Documentary เรื่องนี้แล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับผมเนี่ยหลังจากดูรอบแรกจบนี่ผมแบบอีหยังวะ <laughs> นะครับต้องขอโทษที่พูดตรงๆนะครับเพราะว่าคาดหวังกับภาพยนตร์เรื่องนี้ไว้สูงมากๆนะครับสูงแบบไม่เผื่อใจอะไรทั้งนั้นแหละเพราะว่าตอน Girls Don't Cry มันดีมากๆนะครับแล้วก็คิดว่าหนังเรื่องที่สอง documentary เรื่องที่สองมันก็ควรจะรักษามาตรฐานของเรื่องที่หนึ่งไว้ถึงแม้ว่าผู้กำกับจะไม่ใช่คนเดิมแต่มันก็อยู่ภายใต้การดูแลของเอ่อ ไอ แอม ของผู้บริหาร BNK48 อยู่ดีนะครับก็คาดหวังไว้สูงมากเพราะว่าตัวเท่าที่ดูจากการวางโครงเรื่องของเรื่องนี้เนี่ยเขาวางปูไว้หลักเลยก็คือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับรุ่นที่สองการมีรุ่นที่สองเข้ามาการขัดแย้งของรุ่นหนึ่งรุ่นสองแล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับการงาน General Election ครั้งแรกนะครับเมื่อปีก่อนก็แค่สามเรื่องนี้ก็ดูน่าสนใจแล้วนะครับแต่ว่าพอทำออกมาจริงๆแล้วเนี่ยมันมันไม่ชัดเจนใดๆสักทางทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นการวางโครงเรื่องที่ค่อนข้างผิดพลาดมากๆที่เอาเอ่อเขาเรียกอะไร acting class คลาสการสอนการแสดงมาเป็นธีมที่เล่าเรื่องนะครับเพราะผมคือผมไม่ได้ดูถูก acting class นะผมก็มีเพื่อนสนิทเป็นเป็นครูสอน acting class แล้วผมก็รู้ว่ามันมีความสำคัญแค่ไหนแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องการที่จะเอาไอ้ acting class ความรู้สึกของน้องใน acting class ที่น้องแสดงเนี่ยมาเป็นธีมหลักในการดำเนินเรื่องนะครับผมรู้สึกว่าเออถ้า acting class มันเปิดมาแบบตอนแรกที่น้องมาทำท่าโน่นท่านี่เฮ่เฮ่เฮ่กันอะไรอย่างเงี้ยนะเออก็ดูน่ารักดีแต่ไปมาคือเอา acting class มาเชื่อมกันหมดเลยเช่นน้องรุ่นสองเสียใจกับปัญหาโน่นนี่นั่นแทนที่จะไปไปเอาหน้ารุ่นสองที่เขาเสียใจจริงๆอ่ะดันเอาเอาภาพรุ่นสองที่เสียใจที่แสดงใน acting class มาแทนผมรู้สึกว่ามันมันไม่สื่อนะครับก็เลย มาเชื่อมกับเรื่องที่สองที่จะพูดเลยก็คือการเก็บ footage ของ <coughs> ทีมงาน ผมไม่รู้ว่าเก็บ footage เก็บไปเก็บภาพเบื้องหลังอะไรของน้องๆมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ว่า ถ้าเก็บมาก็ควรตัดออกมาใส่ นะครับ ก็แสดงว่าไม่ได้เก็บมาแบบละเอียด ใช่ไหมครับ หรือยังไง ผมรู้สึกว่าแบบ แปลกอะที่หลายๆอันสามารถเอาภาพ เบื้องหลังที่เป็นน้องเสียใจจริงๆ ความรู้สึกของน้องเข้ามาใส่ได้ แต่ไม่เอามาใส่ ไม่มีหรือว่าอย่างไร ผมก็ไม่รู้นะ แต่แบบมันไม่ใช่ที่แบบ การที่น้องเสียใจแล้วเอา ภาพที่น้องแสดงใน acting class มายัดใส่แทน มันมันไม่สื่อ นะครับ คือถ้าเป็นผม เช่น เรื่องของคอนฟ lict ของรุ่นหนึ่งกับรุ่นสอง ไปสัมภาษณ์มาแล้ว น้องพูดอย่างนั้นพูดเนี้ย เออ อันเนี้ยก็บอกเลยว่า มันเลื่อนเลื่อนลอยไง คือน้องแค่พูดเฉยๆ แต่ภาพประกอบมันไม่มีอ่ะ มันก็รู้สึกว่าแบบ ขัดหูขัดตา นะครับ อ่ะ สมมุติ ถ้าเป็นว่าน้องพูดเรื่องคอนฟ lict ของรุ่นหนึ่งรุ่นสอง ไม่ว่าจะเป็นน้องคนใดพูดก็ตาม ถ้ามันมีภาพประกอบมันจะเห็นชัดเจน เช่น ตอนคิมิวะเมโลดี้ประกาศ เซนบัสึสิบหกคนรุ่นหนึ่งเรียบร้อยแล้ว แล้วประกาศเพิ่มมาอีกห้าคนที่เป็นรุ่นสองอ่ะ อันนั้นอ่ะ กล้องก็มีถ่ายดูก็เห็น ทำไมไม่จับสีหน้าของเมมรุ่นหนึ่งไอ้ที่เหลือที่มันไม่ติดเซมอ่ะ มันรู้สึกยังไง แล้วเอามาใส่ลงไป ใช่ไหมครับ ถ้าอันเนี้ยเราดูเราจะเห็นภาพชัดเจนเลย เฮ้ย มันเริ่มมีคอนฟ lict กันแล้ว ระหว่างรุ่นหนึ่งรุ่นสอง หรือ ตอนเซมบัตประกาศเซม บี เอ็น เค Festival ซึ่งมันไม่มีฉายออกมาให้คนดูกัน มันคือการประกาศกันแบบลับๆ อันนั้นน่ะก็ควรจะเล่นได้เช่น เพราะมันมีประกาศแบบลับๆอยู่แล้วไงน้องต้องรู้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น สี่คนของรุ่นสอง ที่ขึ้นมาเป็นตัวท็อปเข้ามาแทรกพื้นที่ สิบหก ที่ อันนั้นน่ะ ก็น่าจะจับไปที่น้องๆรุ่นหนึ่งที่มันไม่ที่น้องเขาไม่ติดอะ ว่ารู้สึกอย่างไร อันเนี้ยน่าจะสื่อไป สื่อออกมาได้อย่างชัดเจนเลยว่าเอออันเนี้ยมันคือคอนฟ lict กัน ของระหว่างรุ่นหนึ่งกับรุ่นสอง ข้อสองสิ่งที่รู้สึกนั่นเลยก็คือ หนังเรื่องนี้ปู ปูความเป็นรุ่นสองน้อยมาก นะครับ ทั้งที่ Girls Don't Cry ปูรุ่นหนึ่ง มาอย่างชัดเจนเลย แต่ พอมา One Take ไม่ปูรุ่นสองเยอะเลย เราแบบเลื่อนลอยมากสมมุติว่า เป็นใครก็ไม่รู้ที่ไม่ได้ตามวงมาก่อนมาดู จะเกิดข้อสงสัยหลายอย่างหลากเลยว่า รุ่นสองคือใคร มาจากไหนเป็นอะไรมีความสำคัญอย่างไรทำไมต้องเป็นคอนฟ lict กันรุ่นสองเก่งเหรอหรืออะไรยังไงทำไมถึงอะไรอย่างโน้นอย่างนี้เต็มมีคำถามเต็มหมดไปหมดเลยสำหรับคนที่ไม่ได้ดู เอ้ยสำหรับคนที่ ไม่ได้ตามวงมาก่อน คือ ควรจะเก็บรายละเอียดของรุ่นสองให้มันเยอะกว่านี้สัมภาษณ์แบบละเอียดละเอียดเหมือน Girls Don't Cry ทำอะหนังมันจะออกมา สามสี่ ชั่วโมงผมก็ยินดีดูนะถ้ามันออกมาแบบดีอะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่วางวางปูพื้นฐานรุ่นสองก่อนให้คนคนข้างนอกที่ไม่ได้ตามวงรู้ว่ารุ่นสองคืออะไรเนี่ยมันจบเลยนะคือเขาก็ไม่อยากตามต่อว่ามันจะมีประเด็นอะไรสำคัญต่อไปอะไรยังไงผมก็รู้สึกว่ารายการละเลยในจุดนี้พอสมควรนะครับแล้วก็อย่าง General อ่าในช่วง General General Election ช่วงที่ประกาศผมก็รู้สึกว่าทำไมเนาะถึงเน้นเป็นแค่บางคนเช่นตัดมาที่สิบหกแล้วก็ข้ามข้ามเออเริ่มมาที่จี๊บก่อนสามสองแล้วก็ข้ามมาสิบหกแล้วก็ไล่ไล่บางคนก็ข้ามข้ามไล่มาคือแบบอันเนี้ยพูดตรงๆเลยว่าเมื่อคืนฟังไลฟ์ของน้อง member คนหนึ่งน้องก็บอกเลยว่าเหมือนทีมงานไม่ให้ความสำคัญกับคนกับน้องๆสักเท่าไหร่นะครับเพราะถ้าจะเน้นเรื่อง generation ควรให้ความเล่นเรื่องตำแหน่งเนี่ยควรจะให้ความสำคัญกับทุกคนเพราะทุกคนก็สู้มาผ่านอะไรมาเยอะแยะเหมือนกันผมก็รู้สึกว่าทีมงานผู้ผลิตภาพยนตร์ชุดนี้ไม่ไม่ไม่ละเอียดเลยกับสิ่งสิ่งนี้นะครับเหมือนไม่เข้าใจความเป็นสี่สิบแปดกรุ๊ปอะแต่อยากมาทำแล้วทำแบบกลวงกลวงลอยลอยทำแบบไม่ใส่ใจอะคือคือถ้าคนใส่ใจมันทำออกมาได้ดีกว่านี้แน่นอนนะครับแบบอันนี้เดือดพูดในฐานะคนดูคนหนึ่งที่มีสิทธิ์จะรีวิวนะครับเพราะไม่โอเค footage อะไรควรจะมากกว่านี้แล้วก็บางทีอย่างมันก็ลงเรื่องซ้ำเดิมนะครับที่ให้เมมพูดเรื่องนี้ความขัดแย้งรุ่นนี้นั้นแต่ภาพภาพมันไม่ล้อกันอ่ะภาพมันกลายเป็นภาพใน acting class ซึ่งคืออะไรเราตามวงเราเห็นนะเห็นน้องดีใจมาเยอะหัวเราะสดชื่นยินดีมาเยอะเราก็ดีใจด้วยเราตามวงเราเห็นน้องร้องไห้น้ำตาไหลกันเรื่องหลายๆอย่างมาเยอะเราก็รู้สึกระทมรู้สึกเห็นใจน้องแต่พออันเนี้ยมันไม่ใช่ไงไอ้ภาพที่ตัดมามันไม่ใช่ภาพภาพที่เรียวมีอย่างที่ตอนแรกตั้งชื่อไว้ก็เลยรู้สึกว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ถ้าจะบอกว่านั่นหมดก็ไม่น่านะแต่ผมว่าเขาทำดีเขาก็ทำได้นะอย่างในในช่วงที่ประกาศชื่อมิวสิกอะอันดับสามอะแล้วกล้องก็จับไปที่เจนนิสแล้วความรู้สึกของเจนนิสคือแบบเฮ้ยฉันชนะเพื่อนเหรอทั้งที่ฉันหวังไว้ว่าฉันได้แค่ที่สามอะไรอย่างเงี้ยมัน เออ ตรงนั้นน่ะดี อันนั้นเนี่ยคืออารมณ์จริงๆที่เราอยากเห็น เพราะว่าตอนผมอยู่ในฮอลล์ผมก็อยู่ไกลมาก แล้วกล้องก็ไม่ได้ตัดภาพไปที่เจนิส กล้องจับไปที่มิวสิกอย่างเดียว คนที่จะเห็นอารมณ์เจนิสคือคนที่อยู่ใกล้ๆ แต่ส่วนใหญ่คนที่อยู่ใกล้ก็จะหันหน้าไปมองมองทางมิวสิกใช่ไหมครับ เพราะว่าน้องสองคนนี้นั่งคนละฟากกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เออ อยากเห็นไอ้ไอ้ไอ้อย่างเงี้ย อันเนี้ยมันคือความจริง มันคือ real me ของแท้นะครับ แต่ไม่ทำ ทำแค่นั้นนะ อันนั้นอันเดียวเลย นอกนั้นเป็นการแบบเลื่อนเลื่อนลอยลอยอะไรก็ไม่รู้นะครับ ขอโทษนะครับ อันนี้เดือดจริงๆ ต้องต้องพูดกันตรงๆเลย ว่ามันมันไม่โอเคนะครับ แล้วถ้าตัดไอ้เรื่อง ไอ้คลาสการแสดง acting ออกไปบ้างเนี่ย ใส่เรื่องราวใดได้ลงไปได้อีกเยอะเลยนะครับ แต่แบบไม่รู้ทำไมให้ความสำคัญกับไอ้จุดนี้เหลือเกินที่มันเป็นแค่ส่วนหนึ่ง มันแค่ part เล็กๆที่มากกว่า เราดูหนังเราอยากเห็น คือ สี่สิบแปด ครุฑขายขายชีวิตน้อง ขายความรู้สึกแท้ๆของน้องมากกว่าไอ้เรื่องตรงนี้นะครับ ก็อยากให้ในอนาคตผู้ผู้บริหารจะเอาใครคนนอกเข้ามาสร้างหนัง ด็อกิเมนทารี ให้น้องหรือทำงานร่วมกับน้อง อยากให้ศึกษาหาข้อมูลนิดนึงว่าคนเหล่านั้นเขาจริงใจกับ สี่สิบแปด กรุ๊ปแค่ไหน เขามีความรู้กับ สี่สิบแปด กรุ๊ปแค่ไหน หรือว่าเขาเข้ามาทำแค่เอามัน ไม่รู้สิ คือถ้าใส่ใจน้องมากกว่านี้งานต้องออกมาดีกว่านี้นะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้น ก็นั่นแหละครับ ที่อย่างว่าจริงๆ ขอโทษนะครับ วันนี้เดือด วันนี้เดือดจริง เพราะรู้สึกว่ามันไม่โอเคมากๆกับภาพยนตร์เรื่องนี้จริงๆนะครับ ก็สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านคิดเห็นอย่างไรก็เขียนมาได้นะครับ แต่ขอให้มีเหตุผลประกอบที่ดีและชัดเจนพอนะครับ ไม่ใช่มาเขียนแบบว่ามีหน้าที่ดูก็ดูไปเถอะ จะบ่นอะไรนักหนานะครับ เพราะวันก่อนมีคนเข้ามาเขียนแล้ว ในเรื่องราวของที่ผมทำเรื่องน้องวิวโดนว่าไว้นะครับ ที่น้องวิวโดนว่าที่ภูเก็ต ก็มีไอ้พวกใครก็ไม่รู้ ไม่ได้ตามวงเลยเข้ามาเขียนบอกว่าโอตามีหน้าที่ตามวงก็ตามวงไป อย่าไปเกี่ยวเรื่องมากเลยนักหนา ถ้าไม่ตามวง ถ้าไม่ชอบวงก็ไปไกลๆครับ อย่ามายุ่งเกี่ยวกับน้องๆนะครับ เอาความทุเรศในจิตใจของคุณไปอยู่ที่ไปใช้กับที่อื่นที่ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ ก็คิดเห็นประการใดลองเขียนเข้ามาได้นะครับ รออ่านกันอยู่ สัญญาว่าจะตอบกลับทุกคนถ้า โปรแกรม YouTube มันไม่ ไม่เอ๋อนะ เพราะบางทีมีคนเขียนมาแล้วผมอ่านแต่ผมตอบกลับไม่ได้ก็มีเยอะเหมือนกัน เพราะว่าโปรแกรมมันเอ๋อมันหาข้อความไม่เจอ นะครับ ว่าจะตอบกลับยังไงนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งกรุงกริ้งกรุงกริ้งให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ